คือเขามาแข่งงัดข้อกันที่ร้าน KFC เนี่ยนะ
นานๆเจอหน้ากัน
ร้าน KFC
กูเจอมึงเหรอ
ไม่เราไงสองคนไง
อันนี้ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะ ยังไม่รู้ผลเลย เอาละเอาละเอาละหาที่กับคุณแทนครับ ฝั่งฝั่งเรางัดข้อนะแล้วรู้ฝั่งนู้น แดกกันอยู่ ไม่รู้ทำไมสองคนนี้อยู่ดีก็งัดข้อกัน ใครท้าก่อนคำถาม ใครชวนท้าก่อน
ตัวเล่นๆระหว่างเรา ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้
กูก็ไม่คิดว่ากูจะรักเจอน้ำเนี่ย
เข้าสู่นาทีที่แปดจะสิบนาทีแล้วนะ
แล้วแต่มึง
คนแรกที่ทำให้แขนซ้ายยึดตะคริวกินได้ คนแรกเลย ปกติไม่มีใครงัดซ้ายยึดได้
เฮ้ยกูเฉาะทีเดียวแม่ง
เอ๊ะถ้ามีขาตั้งกล้องกูตั้งไปแล้วนะ
ใช่ตะคริวกินอยู่ก่อนทีเดียว
เหมือนจะไม่ออกแรงนะ แต่ความจริงไม่ออกแรงกันอยู่
มือสั่นแล้ว
แต่สั่นแล้วมือสั่นแล้ว
ยอมแพ้ไปเลยจบ
ไม่ไม่มีใครยอมหรอกแบบเนี้ยมันนานแล้วมันนี่ใครยอมหรอก
พวกมึงเบ่งเบ่งกล้ามกูขี้กูจะออกอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
นุ่นมึงทำเสียสมาธิอ่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปขี้ไป
อะไรเหรอ
ห้องน้ำมีหลายตรงนี้มึงไปขี้ไป
กูเห็นว่ามันนานแล้วไงแบบจะตึงกันไงเดี๋ยวเครียดไง
มึงทำเพื่อนเสียสมาธิอ่ะ
เหี้ย
ไม่กูรอดูอยู่ไงกูลุ้นอยู่ไงว่าใครจะลงยังไม่ไหวแล้วเนี่ยแต่เธอจะจะพยายามไม่กดสมาธิแล้วก็จะแบบให้ปึ๊กเดี๋ยวจบ
มึงขับรถไปมาแล้วก็โดนแขนให้กูด้วย
มันชิวนะแต่ใจตอนนี้แบบตุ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 บหายใจแทบไม่ทัน
คือวัดพลังกันว่าใครแบบมีเยอะกว่าหรือพนันกันอะไรกันไว้
ไม่มีอะ
ไม่มี
ไม่มีอะ
แทนข้อแข็งกว่า
โอ้กล้ามโอ้โหกล้ามแล้วกันเนี่ย โอ้ไม่ต่างกัน
แต่อันนี่มันแน่นกว่า
แต่นี้แยกส่วน
อืมขาวๆเลยพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอกไฟ
ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยมันแน่นเนื้อมันเยอะ
โอ้ย
มันอ้วนเนี่ย
อืม
เคยอ้วนมาก่อน
ทำไมดีเริ่มออกอาการ <laughs> อาการชัดเจนแล้วนะออกอาการแล้ว
แขนเป็นตะคริว
เอาละเอาละ
ไปหาของกิน
แล้วนะยี่สิบห้าแล้ว
รีบยัดหารีบยัดหาอะไรเจ
นี่ ถามว่านานขนาดไหนอะเหรอ นี่ คนดูเขาสั่งไก่มากิน
ให้กำลังใจค่ะ
ให้กำลังใจ โอ้โหสู้ๆนะ
ยัดหาให้จริงสิหาห้องน้ำ
อ้าว ปล่อยมือเฉย อะไรเนี่ย อันนี้คืออันนี้คืออะไรพัก พักยกหรืออะไร เสมอกันหรืออะไร
เปล่ามันแบบลื่นขึ้นแล้ว
เอาผลตัดสินครั้งนี้คืออะไรครับช่วยบอกที คือไม่รู้ผลแพ้ชนะหรืออะไรยังไงเอาละเมื่อยทั้งคู่เลย เอ้ยนี่จบยังเนี่ย
จบแล้วล่ะ
อ่ะจบแล้ว
ก็จบแล้วล่ะ
เราต้องจบแล้วล่ะ
ไม่ไหวว่าตรงนี้ไปหมดละส่วนนี้ไปหมดละเฮ้ยเหี้ยมีกล้ามจริงป่าวะ
ผล ผลก็คือไม่รู้ผลแพ้
ไม่ไม่ใช่ เฮ้ย
ไม่รู้ผลแพ้ชนะนั่นเอง
ไอ้เหี้ยไปชา
โอ้โห
เชี่ยแขนกูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่รู้สึกแล้วตรงเนี้ย
ปักเลย